ปลา Sun fish เนี่ยเป็นการวิวัฒนาการสูงสุด สามารถใหญ่ได้ถึง สองจุดสาม ตัน ยาวได้ถึง สามเมตรสามสิบสาม สุ่มเสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์
อันนี้คือปลาอะไรครับพี่
อันนี้ก็คือโมลาโมล่าหรือว่า Sun fish ครับผม
Sunfish Sun ที่แปลว่าพระอาทิตย์เนี่ยนะ
ใช่ครับผม
ถือว่าหายากไหม
เริ่มต้นจากว่ามันเป็นปลาที่อยู่ในทะเลเปิด เจอได้ทั่วโลกในเขตที่มีน้ำค่อนข้างเป็นกระแสน้ำอุ่น
อ่า
แต่ก็มีในกระแสน้ำเย็นด้วยบ้างนะครับ
อ่า ครับ
เจอได้ตั้งแต่ทางทะเลดำเมดิเตอร์เรเนียน แอตแลนติก แปซิฟิก มหาสมุทรอินเดีย แปซิฟิกตอนล่างแถวออสเตรเลียเม็กซิโก
อ่า
ทางยุโรปก็มี
อ่า
นะครับ เป็นปลาที่เจอทั่วไป
อ่า
แต่ที่เจอทั่วไปคือใจกลางมหาสมุทร วิธีการใช้ชีวิตของเขาอ่ะ เขาใช้ชีวิตเหมือนกับแพลงก์ตอนครับ
อ่า
คือเขาจะลอยไปเรื่อยๆ กระแสน้ำพัดเข้าไปทางไหน เขาก็จะไปทางนั้น เขาสามารถว่ายน้ำได้นะ
อ่า
บังคับทิศทางได้ แต่เขาไม่ได้มีจุดมุ่งหมาย ว่าจะต้องไปที่ตรงนี้นะ
อ๋อ
ฉันจะต้องอยู่บริเวณชายฝั่งหรืออะไร ไม่ ฉันไปเรื่อยๆ น้ำพัดฉันก็ไป มันไม่ต้องกระเสือกกระสนหาอาหาร
อ่า
มันไม่ต้องมานั่งล่า ไม่จำเป็นต้องว่ายน้ำเร็วกินอ่าแมงกะพรุน
อ่า
กินปลาหมึกหรืออะไรเศษอาหารลอยมาตามน้ำก็ได้
อ่า เจออะไรก็กินในนั่น
ใช่ ฉะนั้นเขาจึงเป็นปลาที่ไม่ค่อยเปลืองทรัพยากรพลังงานเท่าไหร่
และอันนี้พาเขามาจากไหน
ตัวนี้ของเมืองไทยครับ
เฮ้ยเมืองไทยก็มีเหรอพี่
ใช่ คือต้องบอกว่าทางเมืองไทยเนี่ยจะติดกับมหาสมุทรอินเดีย
อ่าทางฝั่งนี้อันดามันนะอันดามันก็จะต่อไปที่มหาสมุทรอินเดีย
อ่า มหาสมุทรอินเดียได้นะ ซึ่งมหาสมุทรอินเดียก็มีปลาสายพันธุ์นี้อยู่นะครับ
อ่า
โลกเราเนี่ยมีปลาตระกูล Sun fish อยู่ทั้งหมด ห้า ชนิด ตัวที่ใหญ่สุดจะชื่อว่าอุชิมัมโบ ต้องบอกก่อนว่าคำว่ามัมโบก็คือปลาพระอาทิตย์ ตัวที่ใหญ่ที่สุดในตระกูลจะชื่อว่าอุชิมัมโบ
นี่ยังไม่ใหญ่อีกเหรอพี่
นี่เรียกว่าเล็ก นี่คือวัยเด็ก
อ๋อ จริงเหรอ
นี่คือวัยเด็ก สำหรับตัวอุชิมัมโบเนี่ยสามารถใหญ่ได้ถึง สองจุดสาม ตัน
ชี้
ยาวได้ถึง สามเมตรสามสิบสาม คือต้องบอกก่อนครับว่าด้วยขนาดของเขาเนี่ย
โอ้
หลายๆคนก็บอกว่ามันมีคนในเน็ตบอกว่ามันคือความผิดพลาดของพระเจ้า หรือว่าเป็นความผิดพลาดของโลกของของธรรมชาติ
อ่าอ่า
จริงๆแล้วเนี่ยปลา Sun fish เนี่ยเป็นปลาที่วิวัฒนาการมาจากกลุ่มปลาวัวปลาปักเป้าที่ถือว่าเป็นการวิวัฒนาการสูงสุด
เฮ้ย
มันคือสูงสุดของตระกูลปลาวัวปลาปักเป้าแล้วในโลกนี้นะครับเขาวิวัฒนาการเพื่อให้ตัวเองใหญ่เกินนักล่าที่จะมากินเขาหนึ่ง
อืม เออ เออ
สองตัวเขาเนี่ยคือมีครีบบังคับครีบก็คือครีบบนกับครีบล่างนี่คือสัญลักษณ์ของปลาวัวหรือปลาปักเป้าจะเคลื่อนไหวด้วยส่วนตรงนี้
อ่า อ่า
แล้วก็ส่วนอื่นๆที่เหลือเนี่ยก็จะวิวัฒนาการให้ส่วนที่ไม่จำเป็นหายไปก็คือปากแล้วก็ครีบตรงนี้แล้วจบเลย
อ่า อ่า
ตัวปากเขาเนี่ยจะมีฟันนะฟันเขาจะเชื่อมเป็นบนล่างแบบนี้
เหมือนเลยนะเออ
คือฟันขบฟันกัดเหมือนปลาปักเป้า หนังลองลองจับหนังดู
เฮ้ย
หนังเขานะครับ เดี๋ยวผมขูดให้ฟัง
เออเดี๋ยวต้องขูดต้องขูด
อ่ามาฟังนะ คือถ้าให้เทียบก็เป็นกระดาษทรายแบบ
เอียด
อันหยาบคือหยาบชนิดที่ว่าเมื่อกี้ผมอุ้มถ่ายรูปทำหนังสือของผมเนี่ย
ด้านน่ะ
มือผมด้านอ่ะมันเหมือนกับว่าเราเอากระดาษทรายมาถูมือ
เออเออเออ
อะไรอย่างนั้นอ่ะ
โครงสร้างมันเป็นยังไงครับพี่
ใช่ก็ตัวนี้เนื่องจากว่ามันพัฒนามาจากปลาปักเป้าถูกไหมครับพอพัฒนามาจากปลาปักเป้าเนี่ยมันเป็นปลาที่ไม่มีซี่โครงใช่
อืม คำว่าซี่โครงคือก้างป่ะครับพี่
กระดูกตรงซี่โครงครับที่เหมือนกับตรงของมนุษย์เราอ่ะมันจะมีตรงนี้
อ่ะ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 
อ่าปลาตัวนี้จะไม่มีซี่โครงพอไม่มีซี่โครงเนี่ยมันสามารถถ้าเป็นปลาปักเป้าธรรมดาก็ไม่มีซี่โครงเพราะมันต้องดูดอากาศหรือดูดน้ำให้ขยายได้
อ่า อ่าอ่า
นี่คือหนึ่งในหลักฐานเหมือนกันว่ามันเป็นปลาที่มาจากปักเป้า
วิวัฒนาการ อ่า
นะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีซี่โครงนอกจากไม่มีซี่โครงมันยังไม่มีถุงลมปลาเนี่ยมันจะมีถุงลม
อืม
สำหรับในการประคองตัวไม่ให้จมลงไปใต้น้ำมันจะประคองตัวเอ้ยมีอากาศอยู่ในตัวนะ
อ่า
อ่าระดับหนึ่งฉันสามารถอยู่กลางน้ำผิวน้ำได้ลงอะไรเงี้ยพอถึงเวลาหนึ่งปุ๊บมามันปล่อยให้ถุงลมดันมันลอยขึ้น
อ่า
แต่ตัวนี้ไม่มีถุงลมหมายความว่ามันสามารถลงไปในน้ำลึกมากๆโดยที่ถุงลมไม่แตกฉะนั้นมันจะขึ้นมาผิวน้ำก็ต่อเมื่อมันต้องการให้ปลาเล็กๆหรือนกมากินปรสิตบนตัวฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นปลาที่ flexible มากระดับหนึ่งอันนี้เขาเรียกเป็นสูงสุดของการวิวัฒนาการไม่ใช่ความผิดพลาดการศึกษาเกี่ยวกับปลาตัวนี้ในประเทศในโลกนะครับค่อนข้างต่ำเพราะว่าปลาพวกนี้หนึ่งคือมันอยู่ในมหาสมุทรเปิดตัวอย่างก็น้อยติดตามก็ยาก ตัวนี้สำหรับ ไอ ยู ซี เอ็น นะครับจัดให้เป็นปลาระดับ วี ยู วี ยู คือสถานะสุ่มเสี่ยงต่อการใกล้สูญพันธุ์
วันนี้
เรามาชิม
เรามากินพระอาทิตย์กันครับทุกคนว่ามันจะร้อนแรงแค่ไหน
<laughs>
อันเนี้ยผมถ่ายนิดหนึ่งในแง่ของการกินนะพี่ข้อมูลทางประเทศที่เขาทำทำอาหารกินอย่างญี่ปุ่นเองหรือประเทศอื่น
อืม
มีข้อมูลมากน้อยแค่ไหนพี่
ตัวนี้เนี่ยจริงๆที่รับประทานน่ะจะรับประทานกันอยู่ประมาณสามประเทศก็คือเกาหลีญี่ปุ่นจีน
อ่า เกาหลีด้วย ก็โซนบ้านเราหมดเลย
ใช่ตัวญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็รับประทานกันเป็นซาชิมิแบบลวกเอาไปย่างหรือเอาไปทอดแต่ว่าพวกเนี้ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัว
โอ้ เออ เออ
ยิ่งผ่านไปนานกลิ่นยิ่งแรงอ่ามันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวฉะนั้นก่อนจะเอามาทำเมนูอ่ะเขาต้องไปต้มก่อน
อ่า
อ่าเอาไปต้มก่อนแล้วค่อยมากินส่วนที่รับประทานอร่อยของเขาจะมีสามส่วนคือเนื้อกระเพาะ
อ่า ครับ เออ
และตับ
อ่าตับด้วย
ตับเขาเนี่ยผมเคยทำ exotic course
เออ
เป็นอาหารแบบอย่างเงี้ยวัตถุดิบแปลกๆเงี้ย
เออ
ผมเคยทำเสร็จแล้วเสิร์ฟตัวตับของปลาพระอาทิตย์หลงรักกันทุกคนเลยครับ
งั้นวันนี้เมนูจะเป็นเมนูอะไรครับพี่
วันนี้ที่จะทำเนี่ยคิดว่าจะทำประมาณ สามถึงสี่ เมนูเดี๋ยวรอดูว่านิวจะทำอะไรกินแล้วกัน
อ่า นี่
อ่า
อ่ะเพราะฉะนั้นรอติดตามชมกันว่ารสชาติพระอาทิตย์ ครั้งแรกของผมแล้วกันเนาะจะเป็นยังไงไปลุยครับพี่ อ่ะ มาแล้ว นี่เลยโอ้โหหน้าตาดูแบบ
ปงเหน่ง
น่ารักเลยนะดูแบบกินง่ายเลยนะ
ใช่
อันนี้เมนูชื่ออะไรครับเชฟ
ปงเหน่งครับ ร้านที่มันชอบมีของทอด
อ่า
อ่าอย่างนั้นเลย
เออแล้วนี่เสิร์ฟคู่มากับอะไรบ้างเนี่ยพี่
ก็จะมีอ่าทาท่าซอสแล้วก็งา
อ่า
ถ้าเราจุ่มอันนี้ก็มาแตะงากินแต่ถ้ากินอันนี้คือคีบแล้วโปะกิน
อ่า ป้งเหน่งปลาพระอาทิตย์นี่ชื่อไทย
ปงเหน่งปลาพระอาทิตย์ใช่
หรือปลาพระอาทิตย์ทอด
โมลาโมล่า
อืมไปแล้วก็จิ้มงาใช่ไหม
ใช่ พี่ขอเป็น ทะลุทะลุ
นี่ จิ้มให้มันดูแบบมี food stylist นิดนึง
งัดนิ้ว
อืม เนื้อมันมีความแบบเอาจริงๆถ้าสมมุติเราไม่เห็นภาพมาก่อนนะแล้วเอาปลาเนี้ยมาเป็นปลาปลาที่แทนพวกปลาที่ทอดอ่ะเนื้อมันมีความเป็นฟูๆคล้ายๆกระพงเหมือนกันนะพี่ที่มันทอดเสร็จแล้วอ่ะมันมีความแน่นประมาณนึงคือเคี้ยวเคี้ยวเอ้ยตอนแรกคิดว่ามันจะยวบยวบเหมือนตอนเรากินปลาพญานาคนะนี่ไม่เลยนะนี่เนื้อพอสุกแล้วแน่นอยู่ข้างใน
อืม เนื้อมันไม่ได้เป็นวุ้นซะทีเดียวมันมีความเป็นเส้นใหญ่จะบอกว่าปลาพระอาทิตย์ที่เคยกินไซส์ใหญ่กว่านี้เนื้อไม่ใช่แบบนี้เนื้อเป็นวุ้นแต่อันเนี้ยตัวพอเล็กปุ๊บมันมีเรื่องของกล้ามเนื้อความเป็นเส้นใยที่แตกต่างกันอร่อยดีอะ
เฮ้ยอันนี้คืออร่อยเลยนะอันนี้คืออร่อยแบบ
เพลินๆมีกระดูก
ซึ่งผมว่า
กระดูกอ่อนกรุบมากเลย
เออผมว่าไอ้ปลาเนี้ยคล้ายๆกันคือตัวเนื้อเขาเนี่ยถ้าเราไม่ต้องรู้ว่าเป็นอะไรเนี่ยทำเป็น fish and chips ทำเป็นชุบแป้งทอดทำอะไรอ่ะอร่อยเลย
อืม ง่ายกินง่าย
กินง่ายเลย
จานที่สอง
โอ้มีจานที่สองด้วย
ได้หมายความว่าจะเป็นของดิบอย่างเดียวคำว่าซาชิมิแปลว่าเนื้อที่ถูกหั่นเป็นชิ้นๆ
อ่าฮะ ครับ
ฉะนั้นปลาบางอย่างต้มนึ่งย่างแล้วหั่นเป็นชิ้นๆ กินก็เรียกว่าซาชิมิ
มีความเหมือนมองเผินๆเนี่ยเหมือนเนื้อไก่มาเลยนะ
อืมเหมือนอกไก่แน่นๆ
เออเหมือนอกไก่ลีนๆมาเลยนะอ่านี่ ซาชิมิ นี่นะจ๊ะเฮ้ยเหมือน เหมือนอกไก่เลยอะทุกคน จุ่ม จิ้มนมข้นหวาน นมข้นตามะลิ เนื้อมีความนุ่มเอาจริงเหมือนอกไก่เลยแต่มีกลิ่นเฉพาะตัวของเขาที่ไม่ได้แย่นะดีนะแล้วพอกินกับซอสเนี่ยเออเข้ากันโดยงงๆเหมือนกันตัวซอสตัวเนี้ยมันมีความคล้ายซอสงาถ้าคนกินชาบูชาบูสุกี้เนาะซอสงาประมาณนึงแล้วก็ตัวเนี้ยมันไม่ได้ยุ่ยมันไม่ได้เละแล้วมันไม่ได้เหลือน้ำอยู่เหมือนแบบเหมือนตัวปลาพญานาคที่เราเคยกินไปถ้าเทียบกันผมมองว่าจากของทอดเนาะมาซาชิมิที่เขาเอาไปเอาไปต้มไปลวกเนี่ยผมมองว่ายิ่งมันสุกเยอะเนี่ยเนื้อจะยิ่งแข็งถ้าแนะนำคือผมว่าถ้าคนทำกินน่าจะแบบไม่ได้สุกที่สุดขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับวันนี้เข้าสู่จานที่สามนะตัวเดียวสุดยอด่นี่จานที่สาม
นี ครับ
ของน้องพระอาทิตย์ของเรา
ใช่
ต้องกินยังไงพี่
คลุกใช้เท้าพลิกยีลงไปกับสาหร่ายคลุกเลยครับ
อ่ะ คลุกไปเลยเนาะ
เออ
อันนี้คือจานที่พี่ว่าบอกว่าได้ลองแล้วจะติดใจ
ใช่มันเป็นส่วนของกระเพาะเป็นส่วนที่จริงๆถ้ามีปลาพระอาทิตย์ขายในตลาดญี่ปุ่นน่ะส่วนที่จะมีขายเยอะที่สุดคือส่วนของกระเพาะ
อ่า แต่เอาสีสันก่อนนะสีสันเขาก็ดูใกล้เคียงกับเนื้อนะขาวๆนะ
อืม ขาว
ความกรึบอะมาก่อนเลย
ใช่มันจะหนึบหนึบกึบกึบ
แล้วมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบอะไรมาตอนหลังสักอย่างอธิบายไม่ถูก
ใช่เป็นกลิ่นเฉพาะตัวเขา
ใช่ไหมคือถ้าส่วนตัวผมอะผมจะนึกถึงกลิ่นแบบหน่อไม้อะหน่อไม้ที่อยู่ในกระเพาะปลาที่เขาชอบใส่มากันอะ
หน่อไม้ดองเนี่ยเหรอ
อะไรอย่างนั้นอะเออมีความลอง
มันเป็นธรรมชาติของเขาเลย
ใช่ไหม
ใช่
แต่ต้องเคี้ยวเลยนะ
ใช่เป็นของกินเล่นที่ต้องเคี้ยวกินคู่กับสาหร่ายมันก็จะซับน้ำปอนสึได้มากขึ้น
ครับ เราค้นพบอะไรอย่างหนึ่งครับพี่
พี่ค้นพบว่าจริงๆแล้วอะเนื้อส่วนที่พี่เคยเอามาสั่งมาขายอะ
เออ
มันไม่ใช่เนื้อแบบนี้
อ่า
เพราะว่าพี่ก็จำได้ว่าปลามัมโบเนื้อมันเป็นวุ้นที่สั่งมาขายมันก็เป็นวุ้นพี่ก็เลยไปเอาไอ้ที่เป็นเหมือนใต้หนังเลาะเอาตรงส่วนเนื้อตรงนั้นเอาไปลวก
เออ
ก็ได้เป็นสีนี้ออกมาครับ
เหมือนลูกตาลอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
แต่เนี้ยคือเนื้อแบบที่พี่เคยกิน
อ่า
มาง่ายๆโชยุที่ร้านเนี่ยแหละตัวโกงสุดละ
แค่นี้เลยนะ อืม มีกลิ่นของทะเลนิดๆหน่อยๆ
อ่า
แต่ว่าไม่มีรสชาติ
เนี่ย ใช่เนี่ยคือเนื้อมัมโบจริงๆที่ตอนนั้นสั่งมาเป็นแบบนี้
เฮ้ยอันนี้อันนี้โอเคผมว่ากินแล้วผมทำให้ผมนึกถึงลูกปลาไหลแต่ว่ามันไม่เปาะแปะขนาดนั้นนะแต่อันนี้มันเป็นเนื้อวุ้นๆที่เคี้ยวๆ
คืออย่างนี้ อ่า ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นวุ้นเลย
เออเฮ้ยอันนี้คือแบบให้ลองลงมาจากของทอดเลยนะผมยังให้ของทอดเป็นเบอร์หนึ่งอยู่เพราะว่ามันโกงมันโกงมาก
ใช่ เบอร์หนึ่ง มันโกงมันโกง
แต่ว่าถ้าด้วยเนื้อวัตถุดิบเนี่ยให้อันนี้เลยเอออันนี้คือต่างกันโดยชัดเจน
สุดท้ายแล้วมันคือใต้ผิวหนังก็คือเป็นวุ้นส่วนนี้
แต่ happy นะถ้าให้ผมตั้งชื่อมันคือวุ้นทะเล
วุ้นทะเล
เป็นวุ้นที่ซึมซับกลิ่นรสชาติที่ดีนะของทะเลเอาไว้แล้วก็เนี่ยกินกับโชยุมันก็จะแบบพากินอะไรต่างๆออกมาเราทำเพื่อเป็นแบบความรู้เป็นหลักนะ
อืม ใช่ ใช
เรื่องรสชาติโอเคต้องบอกตามตรงว่าทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยที่เห็นเนี่ยครั้งแรกทุกคนทั้งคนชิมเองคนทำ
่ อืม
ดังนั้นแบบเราเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้ไปพร้อมๆกันตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ
ใช่ ครับยินดีครับ
ที่ติดตามชมและขอบคุณพี่ออฟด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ